ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาถอดรหัสความสำเร็จของน้องกันตานะคะที่สอบติดคณะแพทย์รังสิตโรงพยาบาลนพรัตน์ค่ะในรอบโรงเรียนนานาชาติปี 1/67 ว่าน้องเตรียมตัวยังไงบ้างค่ะสวัสดีค่ะน้องกันตาค่ะก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับการติดแพทย์ม.รังสิตก่อนนะคะช่วยแนะนำตัวให้กับเพื่อนๆพี่ๆรู้จักกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อการพิชาพัฒนาสมทรัพย์ ชื่อกันตาค่ะเรียนมาจากโรงเรียนนานาชาติบางกอกเพรพค่ะ สอบติดคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลนพรัตน์รอบนักเรียนโรงเรียนนานาชาติค่ะ
ค่ะ ของกันตาก็คือรอบนักเรียนนานาชาติเนาะเพราะฉะนั้นการเข้าก็จะไม่ได้เหมือนกับรอบสอบตรงทั่วไปเล่าให้เพื่อนๆฟังได้ไหมว่าเราใช้อะไรยื่นเรายื่นยังไงแล้วกระบวนการเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนยื่นนะคะก็ใช้เกรด IGCSE แล้วก็ GPAT ของทางโรงเรียนค่ะยื่น พอยื่นเสร็จแล้วก็จะไปสอบพร้อมกับเด็กคนอื่นๆในรอบโรงเรียนไทยค่ะ
วันเดียวกันเนาะ
ค่ะวันเดียวกันค่ะ
แต่วิชาสอบนี่เหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนค่ะ อย่างรอบไทยเขาจะมีสอบวิชาภาษาอังกฤษด้วย แต่ของหนูจะสอบแค่ Math Biology แล้วก็ Chemistry ค่ะ แค่3วิชาเท่านั้น
แล้วข้อสอบเป็นยังไงยากเท่ากับภาคไทยไหม
ในส่วนความคิดของหนูว่าน่าจะยากกว่าค่ะ เพราะมันเป็น non calculator ด้วยก็ใช้เครื่องคิดเลขไม่ได้ แล้วข้อสอบก็รู้สึกว่าระดับความยากก็จะยากกว่า BMAT นิดหน่อยค่ะ เนื้อหาจะคล้ายๆกับ BMAT มหาลัย
แสดงว่าน้องกันตาเก่งมากเลยนะคะ ก็พอเราสอบข้อเขียนเนาะทั้งหมด3วิชาผ่านแล้วคราวนี้ก็ประกาศเป็นรอบถัดไปก็คือจะต้องสอบตัวความถนัดแพทย์
ใช่
อันนี้ความถนัดแพทย์เขาเห็นว่ามีหลายด่านเลยไม่แน่ใจว่ามีด่านยังไงบ้างแล้วหนูต้องทำอะไรบ้างคะ
ด่านแรกที่เจอก็คือให้วาดรูปค่ะ ซึ่งหนูก็เจอให้วาดรูปที่ทำงานของตัวเองเมื่อเป็นแพทย์แล้ว 2คือให้เขียน letter of intention ค่ะ 3ก็คือให้ทำข้อสอบวัด EQ ค่ะ ก็จะมีให้เลือกว่าจริงแท้กลางๆหรือไม่จริงประมาณนี้ค่ะ และ4ก็คือความรู้ทั่วไปค่ะ ก็จะถามความรู้รอบโลกอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ จำนวนข้อสอบหรือว่าเวลาที่ใช้เวลาทั้งวันเลยไหมคะในการสอบ
สอบจริงๆ4 part ประมาณ2ชั่วโมงค่ะ
ประมาณ2ชั่วโมงจริงๆแล้วเกรดของการทำเนี่ยอันไหนยากที่สุด
ในความรู้สึกของหนูนะคะLetter of intention ยากสุดค่ะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวมาก็ ทำสดๆตอนนั้นเลยค่ะคิดอะไรก็เขียนไปก่อน
สุดท้ายนะคะอยากฝากให้น้องกันตาช่วยฝากให้กับเพื่อนในรอบ2แล้วก็รุ่นน้องค่ะว่าในการเตรียมตัวสอบแพทย์รังสิตเพื่อที่จะให้สำเร็จแบบน้องกันตาต้องทำตัวยังไงบ้างคะ
ในความคิดหนูนะคะ อย่างแรกเลย portfolio ต้องพร้อมค่ะ แล้วก็แบบสำหรับน้องๆก็ควรเริ่มทำเกรดให้มันดีค่ะ เรียนที่ดีระดับหนึ่งค่ะ จะได้แบบเพิ่มโอกาสตัวเองในการสอบเข้าแพทย์ค่ะ นอกจากนี้ถ้าเรื่องของการสอบความถนัดทางแพทย์แล้วก็ interview หนูว่าก็ควรมาเรียนพิเศษเพิ่มเติมค่ะกับอย่างที่หนูเรียนที่นี่ก็ช่วยหนูได้เยอะมากค่ะทำให้หนูสามารถสอบติดแพทย์ได้